ร้านหมูกระทะที่เก่าแก่โบราณมายาวนานมากเลยเนาะ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel มิตรคู่พุง channel ที่จะพาทุกคนไปเที่ยวอิ่มหนำสำราญและอิ่มพุงกันอย่างสนุกสนานนะจ๊ะเรามาที่ไหนหรอเรามาที่ร้านนี่นะฮะเขาชื่อว่าร้านคุณออยหมูกระทะซึ่ง จะมีห้อยนามสกุลข้างล่างว่า by ภูปลายฟ้านะครับภูปลายฟ้านี่ก็เป็นร้านหมูกระทะที่เก่าแก่ดั้งเดิมที่เปิดมา นานมากแล้วถ้าจำความได้ก็ น่าจะ15 ปีบวกน่าจะประมาณนี้นะฮะ เรามาดูกันว่าคุณออยหมูกระทะ by ภูปลายฟ้านั้นข้างในมีอะไรให้เราทานบ้างนะครับตามกันมาเลย และแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในร้านกันนะฮะแล้วก็มาเจอกับนี่เมนูเล่มใหญ่เริ่มเลยชื่อๆในเมนูนี้นะฮะเรามาดู เขาก็จะมียำต่างๆนี่นะครับ
ยำกุ้งทูโทนยำกุ้งดิบยำกุ้งสดยำปลาหมึกยำวุ้นเส้นยำมาม่ายำไส้กรอกยำหลายๆยำด้วยกันแล้วก็
เมนูของ หมูกระทะกันนะฮะ นี่เมนูของหมูกระทะ นี่นะฮะอันนี้จะเป็นชุดอันนี้จะเป็นชุดแล้วสั่งเป็นชุดเลยเป็นชุดเราก็จะได้ พร้อมผักพร้อมน้ำซุปพร้อมน้ำจิ้มนะฮะแล้วก็จะมีสั่งแยกเป็นอย่างอย่างเนาะก็จะมี สันคอสามชั้นนะฮะมีทะเลรวมมีเบคอน แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมี à la carte แยก สั่งให้เราสั่งเป็นอย่างๆเนาะนี่เขาก็จะมีรายการให้เราติ๊กเลือกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะติ๊ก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 เข้าไปทุกรายการอีกแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะไปกินกัน รออาหารที่เราสั่งกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิว ร้านหมูกระทะมันจะต้องมีเขาเรียกว่า เครื่องดื่มชูไม่ใช่เครื่องดื่มจรรโลงจิตใจนะครับ <laughs> ตามมาร้านก็บรรยากาศดีมากครับเป็นร้านที่แบบหลังคาสูงแล้วก็โล่งโปร่งสบายนะครับด้านข้างมีต้นไม้สีเขียวสบายตานะครับแล้วก็ไม่ร้อนนะมันไม่อบอ้าวเนาะเพราะอากาศมันโฟลว์ตลอดแล้วก็มีดนตรีฟังเพราะๆจากมาแชลตัวเล็กๆแต่ว่าเสียงดีเหลือเกิน เรามาดูตู้แรกของเรานะฮะนี่ ตู้น้ำลำไยวุ้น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 นะฮะตู้นี้นะฮะตู้นี้ก็จะเป็นมีแก้วแบบแช่เย็นๆเลยนะครับดูโอ้โหน่าจะเย็นมากอ่ะ มาดูหน่อยนะ โอ้เย็นมากเลยแก้วเย็นมากเลยนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ เพื่อสุขภาพของเรานะครับน้ำผลไม้ต่างๆนะฮะอาหารน่าจะมาละไหนไปดูระวังกระทะนะครับระวังกระทะตอนนี้กระทะได้จากเราไปแล้ว <laughs> กระทะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูที่กระทะกันว่ามีอะไรให้เรากินบ้างมาตามมา คือตอนนี้เราสั่งกันจนแบบว่าโต๊ะเราวางไม่พอนะครับ คือมีทั้งยำแล้วก็ เนื้อผักต่างๆมากมาย นะจ๊ะโอ้มีบะหมี่หยกด้วย นี่สั่งแรกเลยเราก็จะมา น้ำจิ้มอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสูตรของภูปลายฟ้านะครับ ขายโดยคุณออยหมูกระทะนะจ๊ะ ใส่กระเทียมอีกหน่อยนึงใส่พริกนิดนึงนะฮะ แล้วเราก็จะบีบ นี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
บักนาว
โน่มาเดี๋ยวนี้ มานาว
อ๋อ
เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยน้ำจิ้มเผ็ดแล้วก็มีความเค็มเปรี้ยวหวานครบรส กลมกล่อมมากๆนะฮะ
ไปเนื้อให้หน่อย
เดี๋ยวนะครับก่อนที่เราต้องเอาน้ำมัน ชโลมให้ทั่วนะฮะไฟแรงมากทำให้มันหมูเราไหม้นะฮะอันนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อโคขุนนะ
คุณเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยัง โคอย่างนี้นะครับ ชิ้นใหญ่มากนะฮะเนื้อเน้นๆนี่ครับเนื้อวัวโคขุนนะครับ จุ้งตัวใหญ่มากเลยนะฮะนี่ อุ้ยอ่ะ ใส่หนวดปลาหมึกนะฮะ ใส่จุ้งฝั่งนี้นะฮะ ใส่ปลาหมึกตรงนี้นะฮะ เอาเลยนะฮะนี่นะฮะเนื้อเราก็สุกแล้วนะฮะนี่คือเนื้อโคขุนจ้า นี่เกรียมๆเลย จิ้มเข้าไปหนึ่งจับอ้าว หอมอร่อยมากเลยเนาะ เขาหมักมาแล้วจริงๆมันแบบว่า เข้าเนื้อมากเลย
ทำไมเราถึงมาร้านนี้
ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฝนตกแล้วก็บรรยากาศดีมากมันเป็นบรรยากาศที่เหมาะกับการกินหมูกระทะเราก็เลยแบบว่าหาหมูกระทะที่แบบน่าจะอร่อยอร่อยอ่ะแล้วก็เลยมาเจอใส่ร้านนี้ครับเราก็เลยลงมาเพราะว่ามันมีคำว่าภูปลายฟ้าอยู่เมื่อก่อนเนี่ยภูปลายฟ้าเขาเป็นร้านหมูกระทะที่เก่าแก่โบราณมายาวนานมากเลยเนาะแล้วเมื่อก่อนกินแล้วมันอร่อยมากผมก็เลยแบบว่าเมื่อเห็นภูปลายฟ้าแล้วก็เลยอยากลองกินดูด้วยความที่ขี้เกียจซื้อไปกินแล้วไปตั้งเตาที่บ้าน ก็เลยมีร้านให้เรากินละเราก็กินที่ร้านนี่แหละ ชอบสับหมูย่างแล้วก็แบบว่า ย่างให้มันเขาเรียกว่า
สะดุ้ง
สะดุ้ง สะดุ้ง
สะดุ้ง
<laughs> นี่ครับตับเราเริ่มสะดุ้งแล้ว เราก็เขาเรียกว่า เกือบสุกได้ที่นะฮะ
อ่า
แต่ว่าเราจะกินแบบนี้แหละเพราะว่ามัน
เราชอบแบบนี้ใช่ไหม
นี่ครับ สุกเร็วมาก
เธอไม่ร้อนเหรอ
ตับเนี่ยคือตับสดๆเลยเขาไม่ได้หมักมา เนาะมันก็จะมีรสชาติของตับแบบหวานๆอยู่แล้วก็เราจะจิ้มน้ำจิ้มของเขานี่แหละ
เธอแชร์โลให้ เราแก้วใหม่แล้วนะ
นี่แหละ
โลให้
น้ำจิ้มของเขาอร่อยครับเลยนะกุ้งผดหมดแล้วกุ้งผดหมดแล้วนี่ฮะหมูสามชั้นเด้งๆของเรา นี่เลยนี่เลย นี่นะครับ เขาก็จะมีนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ตา เด็กน้อยญี่ปุ่นเสื้อแดงนะครับนี่ครับตาเด็กน้อยญี่ปุ่นเสื้อแดง นะฮะเดี๋ยวเราจะ ใส่ยังไงอ่ะเราจะเอาใส่ยังไงเนี่ย
ต้องหักครึ่ง
ตายแล้วเบคอนชั้นแห้งหมดแล้วเนี่ย
ต้องบีต้องบี
ต้องบี
บีนี่ภาษาอะไรอะ ภาษาญี่ปุ่นเหรอโอ้
บิภาษาญี่ปุ่นนะ ภาษาญี่ปุ่นมาละคำวันนี้คนเลยคำว่าบิ
แปลว่าอะไร
แปลว่า
ทำให้
ทำให้มันแตกออกจากกันนะฮะ นี่ครับบิบินะครับกิริยาเป็นกิริคำกิริยาทำอย่างนี้นะฮะบิ บิอย่างนี้ครับ บิอย่างนี้นะครับบิ นี่แล้วเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราก็ผ่านกระบวนการบิเรียบร้อยแล้วฮะ ใครที่อยากมากินหมูกระทะแต่ว่ากลัวยุงกัดนะ ก็แค่ใส่กางเกงขายาวมา <laughs> และทางร้านเขาก็จะมี เครื่องป้องกันเนาะพวกสเปรย์กันยุงพวกไอแท่งที่เสียบไว้แบบไล่ยุงอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นยุงไม่กวน แน่นอน นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็ รีวิว กินมาครบเกือบทุกอย่างแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินแป๊บหนึ่งนะนี่ ลาไปก่อนกับน้องปลาหมึก ก็ตอนนี้เราก็ผ่านมา ราวๆ2 ชั่วโมงกว่าละในการที่เรากินหมูกระทะกันมาเรื่อยๆนะครับทั้งยำทั้งหมูกระทะแล้วก็เครื่องดื่มที่ช่วย
ชูกำลัง
ชูกำลังไม่ใช่ที่ช่วยจรรโลงหัวใจของเรานะครับ ก็ เป็นร้านหมูกระทะร้านหนึ่งที่บรรยากาศดีมากนะครับผมแล้วก็ ลูกค้าเข้าออกเรื่อยๆเลย เป็นร้านที่โล่งโปร่งสบายมากนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนน่ะลองมาชิมกันดูนะครับ คุณออยหมูกระทะ ก็ตอนนี้ก็อิ่มพุงกันแล้วนะครับ แล้วก็จะขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราร้านมิตรคู่ครัวนั่นเอง เย่เย่เป็นร้านเครื่องครัวที่เปิดมานานกว่า 40 ปีนะครับ มีทั้งขายปลีกขายส่ง ขายสินค้าในครัวเรือนทุกชนิด แล้วก็เป็นสินค้าที่ใช้ในบ้านทั่วไปนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามทางเพจมิตรคู่ครัว ช่องทางการขายก็จะมี Shopee Lazada TikTok นะครับ เร็วๆนี้จะมี Instagram นะครับ ให้เราติดตามกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้พนักงาน เอ้ย ให้ทีมงานทุกคนด้วย โอ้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 ด้วยนะฮะ ก็คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพากันไปดูอะไรนะฮะ ไปชิมร้านไหน กดติดตามกันได้เลยนะครับผม คลิปนี้ขอลากันไปก่อน นะจ๊ะ ชิบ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 